มาถึงเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราวันนี้ดีกว่า
ครับ
เหมาะกับช่วงเทศกาลปีใหม่ เพราะว่าเป็นน้องๆสามนักแสดงนะคะ ที่หลายๆคนหลงรักพวกเธอจากนักตบบ้านโคกปังเขาจะ กลับมาสร้างความสุขสนุกสนานให้กับแฟนๆ
เฮาซ้อมมาตั้งหนัก เฮาเฮ็ดได้ ประเมินจากฝีมือโอกาสที่เราจะชนะมีเพียงห้า
อีกครั้งหนึ่งให้ได้เอ็นดูกันอีกครั้งหนึ่งให้ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็หรูแล้ว
สู้กันอีกครั้งหนึ่งเอ
ครับ
อแล้ววันนี้เรา
ตอนนี้ค่ำแล้วคะ
พาสามสาวที่เขาบอกว่าสนิทกันจากเรื่องนี้แหละ
ฟังสู้เด้อ
และในชีวิตจริงก็ทำให้สนิทกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ต้อนรับน้องอินเตอร์จีจี้และแตงกวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
โตขึ้นอย่างมากมายเลยลูกเติบโตเนาะกี่ปีมาแล้วนะ นักตบบ้างฟัง
ปีปีกว่า
สอง
ใช่ค่ะประมาณ
สอง
ใช่ปีกว่าแล้ว
เออแต่เด็กน้อยโตเร็วอะเนาะ
โตเร็วโตเร็ว
เอออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอินเตอร์
อ่ะ
แขน ยังไงลูก
ไปโดนอะไรมา
คือพอดีแขนหักค่ะ คือหนูก็ไปเรียนเต้นมาจริงๆ ก็คือเรียนมา แปด ปีแล้วค่ะ ก็แบบเรียนทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวเนี้ยพอดีแบบรอบเนี้ยมันแบบเซ แล้วแบบลื่นล้มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็เลยเอาแขนเท้าคราวเนี้ยตอนแรกก็นึกว่าแบบเอ้ยไม่หักหรอกแค่ปวดๆอย่างเงี้ยค่ะ พอไปเอ็กซเรย์ดูก็หักก็ต้องผ่าตัดใช่ค่ะ
เรียบร้อยเลย
โอ
เออเพราะว่า
ตอนนี้เป็นไงแล้วลูกดีขึ้นยัง
้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
อันนี้มีคลิปมีคลิป
เนี่ยเบิบ
ใช่ คือแบบว่าลื่นแล้วก็แบบเซล้มไปค่ะก็ใกล้ได้ถอดเฝือกแล้วค่ะ
อุ้ย
วันที่ สิบห้า นี้ใช่ค่ะ
โอ้นี่นี่นี่
เนี่ย
ใช
หัก่เลยอะ
ตรงข้อศอกค่ะนี่ใช่
โอ้ยแต่ความอินเตอร์
ทำไมฮะ
อินเตอร์ก็คือมีความสู้สู้ตั้งแต่เด็ก นะ คือ
ใจสู้
ใจสู้มากคือไม่ว่าอะไรขึ้นเกิดขึ้นเธอมีความรับผิดชอบ
เออ ครับ
ในหน้าที่การงานและการเรียนของเธอ
อืม
ถอดเฝือกเข้าฉากเลยเหรอลูกเหรอหรือยังไง
ก็ตอนไปเข้าฉากค่ะ อย่างซิทคอมซอฟสุดซอยอย่างงี้เนาะ ก็เอ่อไปถ่ายละครเนี่ยค่ะ ก็ยังมีเฝือกอยู่เนาะเราก็แบบว่าจริงๆอ่ะก็แบบอยากถอดออกอะไรเงี้ยอยากแบบไม่เป็นไรหนูไหวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าอย่างในซิทคอมอย่างเงี้ยก็ดีที่แบบพี่ๆเขาก็คอยดูแลเราแล้วก็แบบเอ้ยเขียนบทให้แขนหักไป
ครับ แขนหัก
จิ๊บจัดให้
<laughs>
เออเข้ากับ
เลยผู้กำกับ
เออ
สถานการณ์
ก็ต้องก็ต้องรอดูยังน่าจะยังไม่ on ตอนแขนหักอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ใช่ แต่ก็แบบเวลา
แต่พูดเยอะไม่ได้นะ
เวลาไปกองอย่างเงี้ยก็คือ มีพี่ๆคอยดูแลอย่างเงี้ยหรือว่าไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเพื่อนๆอ่ะคอยช่วยคอยยกกระเป๋าให้อย่างงี้ทุกคนก็พร้อม
จ้ะ โอ้
support
น่า
เอ
ค่ะ
รักอ่ะด้วย
อ
ใช
ความที่แบบ
่
เก่งในทุกด้านจริงๆแล้วตั้งใจทุกด้านจริงจีจี้เลยบอกว่าเธอคือไอดอลของฉัน
ใช่ค่ะหนูพี่อินเตอร์อะเป็นไอดอลหนูมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าเนี่ยความขยันของพี่อินเตอร์อะค่ะพี่อินเตอร์เขาแบบถึงจะแบบแขนหักอะไรเงี้ยก็เรียนหนูเลยแบบเอาเอาความสามารถของพี่อินเตอร์เนี่ยไปปรับใช้กับตัวเองด้วย
ถึงตอนนั้นถ่ายนักตบบ้านโคกปัง พักเบรกก็อ่านหนังสือ
ใช่ค่ะคือแบบเวลาหนูแบบพี่อินเตอร์ถ่ายคลิปกันนะพี่อินเตอร์แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอแบบอ่านหนังสือแป๊บนึง
เออ เธอ ดูสิ
ของเราถ่ายคลิปนะลูกเนาะพัก
ใช่หนูถ่ายคลิปเต้นเลย
แม่เข้าใจขนาดแม่นั่งอ่านบทยังจำไม่ได้เลยนี่เรียนด้วยอ่านบทด้วยจำได้ได้ไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออและเรียนได้ดีด้วยก็เลยเหมือนกับแบบเอาเป็นไอดอลเหรอลูกเหรอ
ใช่ หนูก็เลยเอาเป็นไอดอล หนูก็แบบพยายามทำตามพี่อินเตอร์แบบเอาเอา iPad ขึ้นมานั่งอ่านบ้างอะไรอย่างงี
อะดีนะ
้
ก็พากันไปในทิศทางที่ดีไง
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างล่าสุดหนูแขนหักมาหนูก็ไปสอบกลางภาคมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยแขนข้างเดียวคือโชคดีที่แบบว่าหักข้างซ้ายหนูถนัดข้างขวาใช่ค่ะ
เออแต่ว่าแม่เชื่อว่าถ้าเกิดเป็นอีกข้างหนึ่งหนูก็ทำได้
ก็ไปสอบอ่ะ
ก็ไปสอบ
ใช้มือซ้ายเขียน
แล้วอยู่ดีๆ พี่นุ้ยคะอินเตอร์เขียนได้ทั้งสองข้างเลยค่ะ
อาจจะแต่อาจจะเป็นไปได้แต่แต่อย่า
เชื่อสิทำได้
เลย
เออ
แตงกวาแตงกวาว่าพี่อินเตอร์ทำได้ไหม
ทำได้แน่นอนค่ะ
อย่าบอกว่าแขนหักอย่างนี้แตงกวาสอนพี่อินเตอร์เต้นนะ
แน่นอนค่ะสอนแน่นอนค่ะ
ยังไงลูกยังไง
หนูหนูชอบชวนทุกคนเต้นค่ะ เพราะว่ามันก็จะทำให้ทุกคนคลายเครียดไม่เครียดกับบทมากเกินไป แล้วก็เต้นก็ได้คอนเทนต์ด้วยค่ะ
อันนี้ก็มาสายเต้นใช่ไหม
เออให้แฟนๆได้ดูด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ น้องก็จะเป็นคนแบบว่าสร้าง energy ในกองอะไรอย่างเงี้ยจะชอบชวนพวกเราแบบเต้นกันอย่างเงี้ยค่ะในกองใช่
อุ๊ยอุ๊ย
แต่แตงกวาตอนนี้ก็โตกว่าตอนนั้นเยอะเลยนะ
ก็บอกว่าเด็กโตเร็ว ลูกฉันน่ะ
เออเออ
แป๊บแบบผ่านมาไม่กี่ปีอะแบบปีนึงอะดูโตแบบ
เนี่ยยืด
โตเลย
มาก
ยืดขึ้นยืดขึ้นทุกคน
เอ องี้อ้าวแล้วแล้ววันนี้เต้นกันยัง วันนี้เต้นยัง
เต้นแล้วค่ะถ่ายลงไปแล้วด้วยเมื่อกี้
เพลงอะไร
หนูโพสต์ไปแล้วเพลงอะไรนะแตงกวาที่มันแบบอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
อย่างนี้
ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะเต้นตามแบบว่าที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยคือเขาตามเทรนด์ทันหมดเลยค่ะ
งั้นต้องสอน
ต้องเจอกับคนนี้
อ๋อนี่เขาก็ตามเทรนด์
เฮ้ย แม่เต้นได้นี่คนนี้ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องให้
โนบิตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของแม่
นี่สคริปต์เขาบอกว่า งั้นวันนี้แตงกวาสอนแม่นุ้ย twerk หน่อย
ฉัน twerk ได้แล้ว
ไหนโชว์
อันนี้
ต้องอ่ะแตงกวาต้อง
แตงกวาลุกขึ้นแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
inner inner
แต่ฉันทำได้แต่เธอทำไม่ได้
รักษาภาพให้ฉันหน่อย เดี๋ยวฉันต้องไปสัมภาษณ์นักการเมือง
คือเข้าใจแล้วว่าเวลาเขาพักกองเขาเขาเป็นยังไงกัน
เออซึ่งสองคนคนหนึ่งก็คือจะมีอ่ะอ่ะขนม
เออ
เออ
ขนมแจกจ่ายใช่ไหมจีจี้เอาขนมมาแจกเหมือน
เออ
ใช่
เดิมป่ะ
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
น่ารัก
สายขนม
ใช่ค่ะ
ฉันไปเจอเขาในกองสุภาพบุรุษสุดซอยนะ
ค่ะ
ห้องเขาเหมือนกับห้องขายของชำเลยเธอ
คือห้องหนูอ่ะมีทุกอย่างแบบขนมแบบพ็อปเวลาไปถ่ายคลิปไฟเฟยอะไรเงี้ยค่ะหนูเตรียมไว้หมดแล้ว
นี่คือไปกอง
ใช่ค่ะไปกอง
ไม่แล้วคือเขาเป็นนักขายด้วยไง ถูกไหมลูกเป็นนักขายไงอยู่ในกองขายด้วยไหมจ๊ะมีไลฟ์มี
ใช่ เออไม่ได้ขายในกองค่ะ แต่ว่าก็แบบแนะนำน้องอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยแตงกวาลิปอันนี้สวยนะ เอาไหมไปกดในตะกร้าพี่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ขาย ไม่ขายคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แต่อย่าลืมไปกดตะกร้าพี่
ให้กดเลยค่ะให้น้องไปกดเลย
นี่ริมเนี้ยสีสวยมาใหม่
ดี ไหนลองซิลอง
อยากได้ปะล่ะ
อยากได้แล้ว
ไปกดตะกร้าฉัน
ยังไงยังไง
ตะกร้าตะกร้าพี่มี
แต่ไม่ขาย บอกต่อเฉย
เป็นลูกค้าท่านหนึ่ง
เออ
เป็นลูกค้าท่านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักแต่ว่าเหมือนกับมามาบอกสิ่งดีๆให้นั่นแหละ
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยแตงกวาก็บอกว่าภูมิใจมากสำหรับ ที่มาเล่นเรื่องนักตบบ้านโคกปังแล้วให้ทุกคนได้พูดภาษาอีสานได้เออ
ใช่ค่ะก็คือหนูพูดภาษาอีสานเป็นอยู่แล้วแล้วแล้วพี่อินเตอร์จะต้องพูดภาษาอีสานด้วยในเรื่อง
จ้ะ
ใช่ค่ะ
คือหนูจะบอกว่าพี่อินเตอร์พูดภาษาอีสานเก่งอยู่แล้วค่ะ แต่ก็จะมีบางคำบ้างอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าโดยรวมคือดีมากๆเลยค่ะพี่อินเตอร์พูดเก่งมากๆ
ค่ะใช่แบบเวลาที่หนูได้เข้าฉากกับน้องอ่ะก็คือจะอุ่นใจแล้วเพราะ
ครับ
อ่ะฮะ
แบบว่า เอ้ยจะถามน้องได้ว่า
มีคนท้องที่
เอ้ย อันนี้พี่พูดถูกไหมนะอะไรอย่างงี้ค่ะใช่
ไม่แล้วนะแล้วแววตาแตงกวาลุ้นกับเราป่ะว่า พูดถูกพี่พี่พูดถูกไหมอ่ะพี่พูดถูกแล้ว
หนู หนูก็จะแบบแบบพอพูดจะใช่ไหมนะใช่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบพอคัดปุ๊บเมื่อกี้เมื่อกี้พี่พูดถูกพี่พูดถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้เออใช่ก็
เออเออพี่พูด
เออ
แบบเออถูกแล้วใช่ไหมหรือแบบบางอันที่เราไม่มั่นใจเนี่ยเราก็จะแบบเอ้ยเหมือนมีคุณครู
อ่า
คอยสอนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
เราเป็นคน่บ้านไหนนี่ลูกเอ้ย
เป็นคนกรุงเทพจ้า
เฮ้ยหัวเขาไวนะ
แต่ว่า ว่าวอีสานบ่ได้
บอกบ่ได้เลย
เออ
มีศัพท์ไหนที่แบบลึกๆที่แบบว่ามาสอนแม่วันนี้ไหม
เออ
เอาลึกๆเลยบอกเฮ้ย
หรือเคยสอน
ลึกๆเหรอคะ
หรือเคยสอนอะไรในกองก็ได้
เออ
ยากๆว่ะ
อะ
แบบยากๆ
พี่
ยากๆนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่ะ เออแบบ
เอาที่มันที่มันไม่หยาบคายแล้วลูกนะ
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวเห็นหน้าแม่นุ้ยแล้วจะสอนคำอะไรแปลก
ไม่ทะลึ่งเหรอไม่ทะลึ่ง
โอ้โหแต่ละคำฉันโดนอะไรเอาที่ไม่หยาบคายนะเอาที่ไม่ทะลึ่ง แต่สอนฉัน
ๆนางสาวไทยนางสาวไทย
อ๋อ
ลูก
เออ
เออเออ
เออ
ส่วนใหญ่ภาษาอีสานมันก็จะยากตรงสำเนียงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
การเอื้อนนี้เนาะ
ค่ะที่แบบ เมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันตรงนี้ถูกไหมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คำเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นแบบคำทับศัพท์จากแบบภาษากลางอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยเมโลดี้บางทีเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
ไอ้อย่างสบายดีอย่างเงี้ย
กะสบายดีจ้ะ
มันก็สบ่ายบ่ายมันก็จะเป็นไม่ใช่
อ๋อ
สบาย
สบายดี
บายแต่แบบมีไม้เอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
เมื่อก่อนที่หนูพูดมาแรกๆก็ต้องแบบเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะเอาถึงจะแบบว่าอาพูดได้
อ่าอ่าใส่วรรณยุกต์
เออ
ใช่ไหมเออเออ
ใช่ค่ะใช่มันจะยากตรงนี้มากกว่า
เออ เออแต่ว่าเรื่องนักตบบ้านโคกปังเนี่ยนอกจากให้เห็นทุกคนเนี่ยคือเห็นทุกคนในการฉายแววความสามารถแล้วเนาะคือยังเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ด้วยจีจี้เห็นบอกว่ามีภาวะเป็นผู้นำมากขึ้นเลยกลับไปโรงเรียน
ใช่ค่ะก็คือในเรื่องเราอ่ะเนี้ยเรื่องของเราก็คือการแบบความสามัคคีการแบบจะไปให้แบบไม่ทำให้โรงเรียนเราแบบถูกยุบอะไรเงี้ยค่ะเวลาทำงานกลุ่มในห้องหนูก็จะแบบแบ่งหน้าที่กันจะได้ทำงานให้มันแบบสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ หรอเราก็เป็นจัดแจงเงี้ยหรอ
ใช่หนูเป็นฝ่ายจัดแจงแบบไปชี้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 แล้วตัวเองก็นั่ง <laughs> ไม่ใช่
อ้าวอ้าว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
นั่งดิเพราะต้องดูในตะกร้าว่าเพื่อนมากด
เลิศ
เออ
แล้วแตงกวาเล่นนักตบบ้านโคกปังแล้วแบบเอ้ยนำอะไรกลับไปใช้แบบตัวเองไหมเออที่แม่บอกว่าเออ
เกิน ในชีวิตอืม
คือ
เปลี่ยนไปนะอะไรเงี้ย
ค่ะก็ เรื่องนี้สอนหลายอย่างมากแบบว่า เอ่อไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ แล้วก็เรื่องความสามัคคีด้วยค่ะ
ใช
แต่แตงกวาดูเรียบร้อยดู
่
เออแตงกวา
เป็นผู้ใหญ่อะวันเนี้ย ดูเปลี่ยนไปอะ
เป็นเพราะสูตรหรือเปล่า
ดูชุดเหรอ
ไม่เมื่อกี้ตอนเต้นก็กลับมาเป็นแตงกวา
อ๋อ
ก็ถูกได้
เหมือนเดิม
แต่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 
ถูกไหม ไหนไหน
ตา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 เออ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 โอเค
โอเคไหมโอเคเนาะไม่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อาจจะยัง
น่าจะเป็นเพราะคำถาม
โอเค
ที่ดู
ไม่เกี่ยวกับสูตร
ไม่เกี่ยวกับดูทางการไปนิดนึง อินเตอร์ล่ะอินเตอร์ล่ะสำหรับเรื่องนี้
ค่ะก็นอกจากเราจะได้แบบ รู้เรื่องการเล่นวอลเลย์บอลมากขึ้นเนาะเพราะมันก็เป็นอะไรใหม่ๆมากเลยสำหรับเรื่องนี้อย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องเล่นเป็นนักกีฬาด้วยค่ะนอกจากเราจะได้รู้วิธีการเล่นวอลเลย์วอลเลย์บอลหรือว่ากติกาแล้วก็คือเรื่องความสามัคคีเนี่ยแหละก็คือได้มาจากเรื่องนี้เยอะมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเวลาถ่ายหรือว่าในเรื่องอย่างเงี้ยค่ะเราต้องใช้ความสามัคคีกันมากๆเหมือนแบบต้องคอยรู้ใจกันหรือว่าต้องแบบว่าพยายามควบคุมสถานการณ์ทีมให้แบบว่ามันเอ่อไม่เกิดอะไรผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จ้ะ เออคือเรียกได้ว่าเราเราถึงขนาดสนิทกันจนเป็นเพื่อนนอกจอกันเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะพอแบบพอถ่ายจบแล้วเราก็ยังนัดไปเที่ยวกันอยู่นัดไปแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เออดีจังเลยอ่ะ
มีใครไปรู้เรื่องส่วนตัวเรื่องความลงความรักของกันและกัน
เธอเธอ ค่อยถมกันอยู่
เออ
ก็ไม่แน่หรอกนะเด็กอนุบาลเราบางทีเรายังจะถามเลย
ไม่ ไม่ก็กำลังเริ่มจะโตก็มีปรึกษาความสวยความงามแล้วไง
มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มีเสียงสูงอ่ะเป็นไง
แตงกวา
เรื่องหัวจงหัวใจมีไหมลูก
ไม่มีค่ะไม่มีจริง
มักผู้บ่าวบอ
บอมักค่ะ
เฮ้ย
ให้เบี้ยอย่างเดียวเนาะเอ
ค่ะ
อ
ดูเลิกลักอ่ะ คำถามนี้ดูเลิกลักอ่ะ
แตงกวาบอกว่าอย่าส่งมาที่หนูค่ะ เอาซึ่งนักตบบ้านโคกปังจะกลับมาสร้างความสุขสนุกสนานแล้วก็ให้เห็นถึงพลังสามัคคีกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตอนแรกด้วยหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดเอาฝากหน่อย
ค่ะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่เคยดูนักตบบ้านโคกปังแล้วหรือว่าคิดถึงความน่ารักของพวกเรานักกีฬานักตบบ้านโคกปังเนี่ยก็วันนี้นะคะตอนแรกก็จะกลับมาให้ทุกคนได้มีความสุขมีความสนุกกันอีกครั้งค่ะ
จ้าอาจีจี้ลูกจีจี้
ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะ
ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
เออเขาแบ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว
จีจี้ทำไมพูดน้อยจังลูก
อ๋อใช่ค่ะ
แบ่งกันจะได้ครบสามคนนะคะมีความสามัคคีค่ะ
อ๋อ
นี่ไงใช่ดู
ใช่ค่ะ
เลิศอ่ะ
เสียงความน่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักขนาดนี้ถ้าเราเราดูอันนี้แล้วเราสามารถต่อเนื่องมีภาคสองได้ไหมอ่ะอยากมีภาค
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยต้อง
สอง
อุ้ย
ต้องรอลุ้นกันค่ะเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็คิดถึงมาก
ใช่อยากดูเหมือน
อยากให้รู้เหมือน
ภาคสามมีไหมลูก
กัน
กัน
ๆอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย ภาคสองเลยอ่ะ
เอาแล้วนะเอาเอาวันนี้ภาคหนึ่งก่อน
อ๋อ
อ่า
เออ
ตามดูภาคหนึ่งก่อนถ้าชอบ
จ้ะแต่พูดว่าภาคหนึ่งอ่ะ
วิ
อ่ะมันก็ต้องมีภาคต่อไปปะ
อุ้ย
หรือเปล่า
อุ้ย
ก็ให้เรียกเป็นนักตบบ้านโคกปังไปก่อน
เออ
เอารอลุ้นรอลุ้นกันละกันนะคะใครที่เป็นแฟนนักตบบ้านโคกปังนะคะวันนี้หนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดเจอกันค่ะวันนี้ขอบคุณอินเตอร์จีจี้และแตงกวาค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ครับ